Honda เฉือนเอาชนะ BYD ไปนิดเดียวเองครับ สรุปยอดจองในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว เราไปดูว่าใครได้ที่เท่าไหร่กันดีกว่าครับ อันนี้ข้อมูลจากเพจ Autolife Thailand นะครับ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเนาะ สรุปยอดจองในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่หนึ่งเราก็คือแชมป์เก่าอย่าง Toyota นะครับ ยอดจองไปมากถึง เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า คันเลยครับ และที่ สอง ตามมาติดๆด้วย Honda นะครับ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คัน ซึ่งเฉือนชนะ BYD มานิดเดียวเองครับ เพราะ BYD มาที่ สาม หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คัน นิดเดียวเท่านั้นเองครับ โห ก็คือแบบวัน สองสาม วันล่าสุดนี่คือแข่งกันสดๆร้อนๆมากเลย สาม แบรนด์นี้ โห แล้วก็มันใกล้ใกล้เคียงกันมากเนาะ ในตอนแรกเนาะ Toyota ถูกแซงมาแล้ว แล้วก็มีการขึ้นนำมาได้นะครับ Honda กับ BYD นี่สลับกันชนะไปมาไปมาในแต่ละวัน เราต้องลุ้นกันมากๆเลยครับ และสรุปยอดไปแล้ว Honda ก็สามารถแซงเฉือนเอาชนะ BYD ไปได้ด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆเราได้เห็นแหละครับว่ารถไฟฟ้า กำลังจะกินส่วนแบ่งการตลาดของรถน้ำมันไปเยอะมากๆครับ และแบรนด์ต่อไปที่ สี่ นะครับก็คือ Aion นะครับ ขึ้นมา สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด คันเลย โห Aion Aion นี่ตึงมากๆเลยนะ เออ เจ้าตัว Y Plus อ่ะขายได้เยอะมากๆนะครับ ก็เพราะส่วนลดที่มีการลดเพิ่มมาอีกรอบนึงนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมทำให้รถสมควรที่จะขายดีครับทำให้แซง เอ็ม จี ได้เลยเนาะ เอ็ม จี อ่ะจองไปมากถึง สามพันห้าร้อยหกสิบแปด คัน มาอยู่ที่อันดับที่ ห้า เลยนะครับ เอ็ม จี รอบนี้อยู่ที่อันดับที่ ห้า และอันดับที่ หก ก็คือ ChangAn นะครับ แบรนด์น้องใหม่ล่าสุดเลย จองมากถึง สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คัน โอ้โห แบรนด์น้องใหม่ก็เกือบเอาชนะ เอ็ม จี ไปเลยนะ โห เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมาก ที่พีคจริงๆก็คือ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มาอันดับที่ เจ็ด สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คัน ไม่น่าเชื่อว่า ChangAn จะเอาชนะ จี ดับเบิลยู เอ็ม ไปได้นะครับ แต่ก็ฉิวเฉียดกันมากๆเลยนะ โอ้โห สี่สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ ไม่กี่คันเท่านั้นเองนะครับ แบรนด์ต่อไปนะครับก็คือ Isuzu ได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบ คันนะครับ เป็นที่ แปด และที่ เก้า ได้แก่นิสสัน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คัน Mazda คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คัน เนต้าคือที่ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก คัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนต้า เพราะว่ามีแค่รุ่นเดียวเองเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าว่าจะเป็นยังไงครับ และมิตซูบิชินะครับ ได้ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คัน คือที่ สิบสอง ที่ สิบสาม คือซูซูกิ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า คัน และที่ สิบสี่ คือ Ford นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คัน เป็นไงบ้างครับ แบรนด์ๆในใจเพื่อนๆ อยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง ทาง Autolife Thailand นะครับ ก็ได้ทำ สิบ อันดับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ด้วย เราไปดูกันได้เลยว่าในงานอ่ะคนสนใจอะไรบ้างครับ อันดับหนึ่งนี่เลยครับ คือ ChangAn Deepal นะครับ เอส ศูนย์ เจ็ด เนาะ เจ้าตัว เอส ศูนย์ เจ็ด ที่เป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะ คันนี้นี่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะ ก็แสดงว่าจองมากเลยนะครับ แสดงว่าจองมากที่สุดเลยเนาะ ถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคือ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เออ อันดับหนึ่งเนี่ย อันดับสองก็คือเจ้าตัว Aion Y Plus เนาะ รุ่นนี้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับสามก็คือ Honda เอช อาร์ วี อันดับสี่คือ BYD Dolphin นะครับ เออ ไล่เรียงกันไปเลยเนาะ แล้วก็อันดับห้าจะเป็น Honda City อันดับหกก็คือ Toyota Yaris Cross ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสักพักนึงแล้วครับ แล้วก็ Neta V มาที่อันดับเจ็ดนะครับ Ford Everest โอ้ Ford Everest นี่มาที่อันดับแปดเลยนะ แล้วก็ Ford Ranger ติดๆกันมาที่อันดับเก้า และอันดับสิบก็คือ Honda Civic นะครับ ลืมบอกไปว่ายอดจองในงานรวมนะครับ มีมากถึง ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คันเลย บอกเลยว่าปีนี้ยอดจองตึงมากก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คันน่ะ สุดยอดเลยนะครับ และปีนี้ส่วนแบ่งการตลาดรถไฟฟ้าเกือบนะฮะ ใกล้จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เกือบจะครึ่งของรถน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าเนาะว่ารถไฟฟ้าจะขึ้นมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบแซงรถน้ำมันได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอติดตามนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ